ลองดูครับ มีขยับขยับอยู่เนี่ย สองไม้สองไม้ อืม สองไม้รู้เรื่อง โอ้โห รู้เรื่องเลยครับ กล้องก็จะล้มครับ เนี่ยครับ ตั้งกล้องอยู่ข้างๆไอ้เนี่ย เนี่ยเป็นร่องอะไร หูเรียกอะไรไม่รู้ น่าจะอ่าเป็นคูกั้นดินสไลด์ลงนะครับ ข้างทางเห็นเห็นครับนะรถมาอีกแล้ว แค่สองไม้ครับรู้เรื่องเลย ว่าแล้วมันมีปลาขยับขยับอยู่ ตอนผมมาจอดรถนะครับ นี่ เช้าเช้าเลย ไซส์สวยๆเลยครับตัวนี้ กัดเป็นกบยาง S สาม นะครับ จากค่ายโคราชาครับสีเหลืองตัวนี้ เต็มเต็ม นี่ พอดียืนตีอยู่ข้างบนนะครับลงไปข้างล่างก็กลัวปลาจะตกใจครับก็ต้องยืนอาศัยยืนตีอยู่ข้างบนนี่แหละ ข้างทางรถผ่านไปผ่านมา งัดอย่างเดียว รอกทศกัณฐ์คันยักษ์ทองครับ เจรู้เรื่อง เป็นเหยื่อที่อยากจะแนะนำให้น้านาได้ลองใช้เลยนะครับเป็นเหยื่อที่ ใช้งานได้ผลดีมาก ไม่ว่าจะเป็นเสียง action เหยื่อ องศาตัวเบ็ดเป็นเหยื่อที่จอบตอบโจทย์มากๆเลยครับลองหามาใช้ดู โอเค เลื่อนต่อครับ S สาม ใบพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อหลด ลองดูครับ อืม อยู่แล้วทีนี้ ฝั่งนี้ครับ แดดมันส่องครับ ฝั่งนี้ดีกว่า อ่ะฝั่งนี้น่าจะดีกว่า นั่งครับนั่ง อืม ตัวนี้ก็คือ พุ่งออกมาจาก ผักเลยนะครับ ตีขึ้นผักค่อยๆเคาะลงก็ได้เรื่องครับ พุ่งออกมาจากในผักเลย ซัดเข้าไปไซส์โอเคเลยครับนี่ อ้วนๆ นะฮะ กัดเป็นกบยาง S สาม นะครับเหยื่อจากค่ายโคราชา สีเทาครับสีเทาเอาเรื่อง อ้วนๆเลยนี่ ฟ้าบโอเคเลย ได้เรื่องครับไม่กี่ไม้นะ ประมาณ สามไม้นี่แหละสามสี่ไม้ประมาณนี้ ถ้ามีตัวเขาก็จะกัดง่ายนะครับคลองแบบนี้แต่ว่าพื้นที่อ่ะมันลงไปไม่ได้ครับ เป็นคลองที่ มันชันแล้วก็ข้างตลิ่งอ่ะหญ้ามันเยอะ เขาเพิ่งฉีดผักไปครับ โอเค เรื่องครับใช้งานได้ทุกสภาพหมาย หมายค่อนข้างรกนะครับ S สาม ครับ ลุยกันต่อ ใบพัดแยก แดกยับทุกไม้สื่อรถ ไม่ทันครับ โอ้ยไซส์ไม่โตครับ ครับสวัสดีครับ ตีไปตีมากัดจนได้นะครับแต่ไซส์ไม่ค่อยโต นี่ กัดเป็นเจ้า S สาม นะครับ เหยื่อจากค่ายโคราชาครับสีแดงตัวนี้ ไซส์ไม่ค่อยโตครับ ก็ เก็บแล้วกันครับเก็บไปทำเค็ม ก็เก็บบ้างปล่อยบ้างครับ ตัวนี้ ก็จะปล่อยดีโอ้ปล่อยดีกว่า เดี๋ยวผม ถ่ายรูปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยไปเดี๋ยว ไอ้โตก่อนค่อยมากัดใหม่ นะครับ เจ้า S สาม นะครับสีแดงตัวนี้ ใช้งานได้ผลดีครับ จับไม้ไหนๆก็ใช้งานได้ผลดีมากเลยครับ อยากให้นานาได้ลองใช้ดูนะครับเจ้า S สาม ใบพัดแยกแดกยับทุกไม้สื่อรถ